ตกลงมาแล้วจ้ะ เฮ็ดให้ สุ่มซ้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ฝนตกแต่น้ำ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพบกับช่องเซียน Homdin Channel ค่ะ ในเวลาน้องอ้วนน้องควายออกคอกคือเก่าแล้วจ้า วันนี้ก็แดดแห้งแห้งเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เมื่อวานนะคะเนาะตอนเย็นๆเนาะค่ะเนาะมีฝนตกลงมาแล้วจ้ะ ค่ะเฮ็ดให้ สุ่มซ้ำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ฝนตกแต่น้ำ มากอะ น้ำท่วมก็บ่มีฝนเนาะค่ะเนาะค่ะ ได้เป็นเวลาเกือบจะเป็นครึ่งเดือนแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ กำลังมีฝนมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็เมฆหลายคือเก่าค่ะฮ้อนน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เวลาน้องอ้วนน้องควายไปกินหญ้าอยู่สวนหอยของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะไปเร็วไปเร็ว ไปแต่แววรีบหน่อยเร็วเมฆก็หลายเนาะค่ะเนาะ อย่างมีฝนตกเนาะค่ะ กินอิ่มก็สิได้เข้าคอกคือเก่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะไปไปไป นี่ค่ะ ไปไปไป ค่ะน้องหมาเฮาเฮา ป่านไผเนาะอยู่ข้างหน้าเนาะจ้ะเนาะ ไปไปไป น้องกิ๊บเต็มกำลังนำมาค่ะกับลุงบัตรเนาะค่ะเนาะเอาหยามาทีหลังเนาะจ้ะหยายังพันพ่อเนาะจ้ะ ค่ะ ไปแต่แววเร็วๆ แต่แววก็ดวงหนาตอนน้องงัวเร็วๆแต่แววเร็ว ไปไป งัวของเฮาแลนแล้วจ้ะนะ อ่ะไปแต่แววเร็ว นี่ค่ะ ลุงบัตรก็มาพอดีอ่ะลุงบัตรลงนาเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับจ้า จ้าเรากิบเต็มแล้วค่ะเนาะ ต้องให้นั่งรถกับลุงบัตรแล้วค่ะ ค่ะ หวานแห้งยางบ่ไหวแล้วจ้ะเนาะ ค่ะ ค่ะ แล้วลุงบัตรก็ไปตอนน้องวัวต่อแล้วจ้ะเนาะ ค่ะน้องวัวก็เร็วเร็วค่ะ แต่แววแลนในกุนนะ ไปไปไปแต่แววไป ค่ะ หอนอ้ายเนาะค่ะมื้อนี้ แดดเปรี้ยงเลยเนาะจ้ะ มาพร้อมน้องมาของเขาคือเก่าละจ้า นี่ค่ะ เอาไปไม่โลแล้วเลยโลเร็ว แล้วเลย ไม่โลจอมอ้วนจอมตูตา อ่ะมาข้างหลังก็ได้มาอย่านของควายเนาะ ล้างล้างล้าง เร็วเร็ว เจ้าลัง สาก็มูทุกมือเนาะค่ะเนาะ ไปไปไป แล้วแววอีหยังนั่นหาเหลืองเลยนั่นหาเหลืองเลยนั่นสิไปแกล้งเอื่อยให้ยังนั่นฮะ ไปเลยหยอกเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดินทางมาหอดหวยแล้วนะจ๊ะเนาะค่ะ อาแต่แววไป ค่ะ หลังหัวของหัวเร็วแห้งจวดแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ น้ำหอยก็ลดแห้งค่ะโอ้โหมาเจอผีพวนเนาะค่ะเนาะ ผีพวนสุกเนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวสิมา ผ่านเอากีเต็มมาบอกผีพวนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หมากผีพวน ค่ะ มีอยู่แสงหนึ่งนะจ๊ะเนาะ มีอยู่พวงหนึ่ง เดี๋ยวมาเอากันเนาะค่ะเนาะเอาไปกิน ค่ะ กินเต็มเพิ่นก็มากินแบบผีพวนนะจ๊ะเนาะน้องควายของเฮาแลนแล้วเนาะจ๊ะ ตามผลลุงบัตรเนาะค่ะเนาะ ย่างบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้องควายของเฮาเพิ่นแลนเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ แลนตามกลลุงบัตรเนาะจ๊ะ ค่ะ น้องวัวของเฮาบางส่วนก็หอดขอกแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะโอ้ย หอดสวนเนาะค่ะ หอดสวนไปทีเรียบร้อยกินหญ้าเนาะค่ะเนาะฝ่าแห้งแลนเอาเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ค่ะ มาหอดแล้วเนาะค่ะเนาะน้องกิ๊บเต้มาดิจ้า ค่ะนึกถึงเต็มขี่รถมาเนาะค่ะเนาะก็เลยเร็วแน่ ย่างไม่ได้ดอกหอนเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่แววกะไปกินหญ้า ประจำทีแล้วเนาะน้องกิ๊บเต็มเนาะ นี่ค่ะ เจ้าหน่อยก็ ประจำทีแล้ว กองใครกองมันนี่ค่ะ ผู้บ่าวโตโตก็กินอยู่กองฝนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะส่วนน้องวัวก็ หากินอยู่นี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะวันนี้บรรยากาศเมฆลายเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
ค่ะ
เมฆลายนี่ค่ะ เหมือนฝนจะมีฝนเนาะค่ะเนาะรีบกิน
ค่ะ
รีบแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้ยมีแต่เมฆลายเนาะจ้ะ แล้วน้องกินเต็มเนาะ
ค่ะ
น้องกินเต็มเขาจบคลิปดีกว่ามั้ย
โอเค
ค่ะก่อนจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์จุ๊บพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายครับ
จบค่ะบ๊ายบาย